ข่าวดีเจโซดานะคะที่ไปทำสีผมมาก็น่าจะตั้งใจกัดเป็นสีบลอนด์ช่างทำผมเอาตัวเคมีเนี่ยลงไว้นานจนผมมันร่วงขาดนะคะจะมีผมเหลืออยู่ประมาณ 3 มิลนะคะก็คือมันขาดกลางท่อนพันธะของผมอะที่มันเป็นส่วนของโปรตีนอะมันถูกทำลายไปเพราะฉะนั้นก็เป็นการทำสารเคมีที่อาจจะรุนแรงเกินไปเป็นในเรื่องของความเข้มข้นเป็นเรื่องของความนานที่ทิ้งไว้นะคะถามว่าแก้ยังไงจริงๆเคสนี้ก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่ขาดไปแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือห้ามทำสีดัดผมทุกอย่างที่เกี่ยวกับ chemical ในช่วงระยะเวลาที่เรารอผมโต 2 หลีกเลี่ยงความร้อนเนาะเพราะว่าความร้อนก็ไปซ้ำเติมทำให้พันธะผมเนี่ยอ่อนแออีก 3 ห้ามดึงดัดอะไรใดๆทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นแรงนะคะรวมถึงบำรุงอะไรที่มันใส่โปรตีนเข้าไปเยอะๆใส่เคอราตินใส่เซรามายที่เพิ่มความชุ่มชื่นนะคะสิ่งที่ดีเจโซดาทำได้อย่างเดียวคือรอค่ะผมมัน healthy เนี่ยมันจะยาวได้แต่มันจะยาวเพียงแค่เดือนละ1เซนเท่านั้นเคสเนี้ยถ้าจะให้เขามีความยาวกลับมาเท่าเดิมเนี่ยแค่บริเวณบ่าเนี่ยหมอว่าใช้เวลาเป็นปีแล้วค่ะ